ผู้ชมครับเราเคยเห็นแผนซ้อมแผนแผ่นดินไหว ซ้อมแผนอุบัติเหตุนะครับจริงๆเรื่องของร้านทองก็ต้องมีการซ้อมแผนในการชิงทรัพย์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมีการซ้อมเรื่องนี้เหมือนกันนะครับล่าสุดทางตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ครับได้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุคนร้ายชิงทรัพย์ร้านทองนะครับตามโครงการ
ค่ะ ค่ะ
Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เชื่อมั่นอุ่นใจปลอดภัยในชุมชนครับ พันตำรวจเอกภูวนาถดวงดีผู้บังคับการตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่พร้อมเจ้าหน้าที่สายตรวจรถจักรยานยนต์และร้านทองจารุวัฒน์สาขาตลาดประตูเชียงใหม่ทำการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุชิงทรัพย์ร้านทองในพื้นที่โครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์
โดยมีการสมมุติเหตุการณ์มีคนร้ายเป็นชายพกอาวุธมีดเข้าไปชิงทรัพย์สร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทแล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีหลังเกิดเหตุชุดตำรวจสายตรวจได้เข้าตรวจสอบร้านที่เกิดเหตุแจ้งห้องวิทยุสื่อสารในการสกัดจับคนร้ายลักษณะเป็นชายสวมเสื้อสีแดงสวมกางเกงยีนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีโดยทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้นะคะก็พบว่าเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายตามโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ประสานทางเจ้าหน้าที่สายตรวจไล่ติดตามพบว่าคนร้ายขับขี่ขึ้นไปบนลานประตูท่าแพจึงสามารถจับตัวไว้ได้
อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ปัจจุบันราคาทองค่อนข้างสูงและมักมีการก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองบ่อยครั้งสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะต้องซักซ้อมเหตุดังกล่าวเพื่อเตรียมพร้อมของกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและเป็นการป้องกันเหตุที่อาจเกิดขึ้นสร้างความเชื่อมั่นอุ่นใจปลอดภัยในชุมชนแหล่งท่องเที่ยวพื้นที่เมืองเก่าครับ แต่การซ้อมแผนแต่ละครั้งเขาก็จะแจ้งให้กับประชาชนทราบล่วงหน้าด้วยว่าจะมีการซ้อมแผนอย่าตกใจ
ค่ะ